ก็โอเคครับเนื้อผม BEER TV เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแจกเกม Minecraft นะครับผมแบบว่าเกม Minecraft เวอร์ชันล่าสุด 1.17 นะครับผม ก็คลิปนี้ขอไม่มากครับ กดไลค์คนละ1ไลค์กดกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์เท่านั้นนะ กดให้ผมหน่อยครับ คนละ1ไลค์แล้วกดติดตามดูช่องผมเยอะนะครับ ถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับผมแต่ก่อนจะไม่ดูต้องกดไลค์ก่อนนะครับผมนะครับ กดติดตามด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็จะมาแค่แจกเกม Minecraft เวอร์ชันล่าสุดเท่านั้นครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ